ปลามันบืนขึ้นมาน้ำน้อยๆนั่น
อยู่นี่มันเลิกอยู่บ่เฒ่า
มีเลิกได้เพียงหน้าขานี่ที่เลยละตัวปลามันละอ่อนหรอวะเฮ้ย
อืม
รถเธอลาดเหรอเฮ้ยลาดเหรอมาคือเป็นลายๆ
มันฟางไปบ่ได้ย้านล้มอือจวบ
ได้ปลากระบอกตัวบักงาม ได้หลายตัวอยู่เด้ปลาขาวน้อยแน่อีกอยู่นั่นนั่นนั่นโอ้โห
นั่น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 
เกือบมีได้กินพี่น้องเอ้ย แห่งมีได้ไก่น้ำนี่นี่งุ่มส้นทางเตอน่ะ
อืม
มันเท่าตายคิดว่ากุ้งครับพี่น้อง
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับยายปังกับแม่ปังแล้วว่าเราอ้อมมาว่านแหฝายน้ำล้นจังไงครับ
ว่าสิไปนาเลยมาส่องเบิ่ง
บางย่าเห็นมันอยู่โคตรหินเนอะเห็นมันแล่นขึ้นมาตามโคตรหินมันนะละว่านมีได้ดอกครับมองโคตรหินนั่นนะ มองหินเพนเลงไว้ แถวนี้ก็บอนแน่อยู่เด้ แล้วลงไปนำได้บ่เนาะยายปังเดี๋ยวเราพาไปลงลองเบิ่งคันลงมีได้ก็แล้วเขาจะยืนไทยถ้ำอยู่สะพานพุ่นล่ะ
จักแหล้ว
ออกมาสองตาใหญ่ครับมื้อนี้มาว่านแหกันนะนาเบาเพนว่าป่าขึ้นเมื่อคืนมีได้เพิ่มมาว่านแหมาตองเลย ป่ามันบืนขึ้นมาน้ำน้อยๆนั่น
อยู่นี่มันเลิกอยู่บ่เฒ่า
มีเลิกได้เพียงหน้าขานี่
โอ้นี่น่ะ
แม่นน้ำมีได้เลิกเด้เพียงแต่ว่าทางลงมันจะชันจังหน่อย
บ่
สำหรับคนเอวมีดีก็แล้วลงยากเนี่ยบอลอยู่เนี่ย
ไปเฒ่าไปเอาแห
อ่ะเดี๋ยวเอาแหก่อน
บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง
นะแหมันพ่อรุ่นนี้ละ
เที่ยวพอได้หมก จั่งสิ
เราพาไปลงลงเบิ่งคันลงมีได้กันแล้วเธอมายืนไทยทำอยู่ที่
กับสิไปเบิ่งข้าว จักหน่อยพี่น้องบ่ได้ไปจอบนามันสิบ่เต็มอันดางเขาเจ้าบ่เฒ่า
ปลา
อืม ฮะ พี่น้อง
ลงมาฮอดแล้วได้ครับตอนนี้โอ้ ห้องเล็กนี่นะ
ไป
โอ้พี่น้องเพิ่นเสื้อด่างไว้อยู่ครับแล้วแม่นด่างสี่เส้นเลย
เพิ่นก็ใส่แล้ว
เพิ่นมายามแล้วละหอยเปียๆขึ้นไป
อือหือบ่แม่นอ้ายนี่ก็บ่จัก
อ่ะขออนุญาตลอดให้ห้ามหน่อยเด้อด่างก็ได้ถ้าลอดไม่ได้ก็ละก้าวห้ามเลยละ
หึ
ฮะ
บ่แม่นอันผู้นี้บ่อ้ายอันสังจ่อยอือ
ไอ้สังน่ะบ่ มีน่าจะแม่นนะ
ไปเฒ่า
ได้ยินน้าบ่าวเพิ่นว่าระเบาะพญานิวมาซื้อไว้
อื้อหือสงสัยน่ะวีเลาสิใส่แล้วเดะนี่เนาะ
น่า
มันสวยแล้วเรายามเมือแล้ว
มึงนะป่ามันขึ้นมาเห็นบ่นะ
เห็นพู้นน่ะหั้นน่ะ
มันหาว่านมีได้ได้ครับหินทางเบิด
แต่เราสิ เราสิย่างยากเดะเนาะคันเราย่าง
ไว้เป็นตะไคร่ หาดกระโปงกระเปง
ย่างไปนี่ก็หัวขิดโลดแล้วนี่พี่น้องพู้นน่ะปลาบ่อนยุบๆอยู่
ยานปัก หินพร้อมพอแล้ว แล้วก็ละลองเบิ่งละมัน
หือ
จะได้หลอดด่างไปสักก่อนแล้วเนาะ
เออเอาเอาลอดลอดไปโลด ปลดหั้นแล้วก็ลอดแจ๊ดไปหั้นจักแม่นได้ท่าดีคักเนาะ ให้พ่อน้อยไปหว่าน อืม
โอ้ด่างเป็นกระดอม
เฮ็ดแซงแว้ง <laughs>
อืม เอาละ ว่า
เอาเอาจักบาทเบิ่งกันน่ะเฒ่า
โอ้เนาะ เอ้า น้อยก็ได้
น้ำหมู่นี่มันเป็นพืชเรียบบ่
เรียบที่พื้นพื้นศูนย์ลำบ้านเนี่ย
โอ
เรียบสู้นย์ มีที่สูงที่สูงที่สูงสูง
เอา เอาลองเบิ่งกันน่ะ พ่อน้อยไปแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่นน้อยง่อมๆไป ไปนำเพิ่นบ่ได้ เอ้า น่ะหว่านแล้วพี่น้องตืด เอ้าเพิ่นสิได้บ่น้อมื้อนี้ก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลารดแล้วบ่
เออ
<laughs>
เยอะแล้ว
บรรยากาศเสียงน้ำพี่น้องจวบจวบอยู่หั้นนะ
ปากแรกแหกหมันได้ปลารดตัวนึงพี่น้อง
ก็ดีเด้อล่ะ
ปลารดกับปากก้าน้อย ก็หิน
ก็บ่หว่านกลางๆแถวกลางๆ
โอ้กองหินอยู่มองเลยนะ
ฮะ
นั่นเราวาดโคกกองหินลองมึง เดี๋ยวทำบึ้งกันนี่ มันเลย มันอยู่แถวนี้เหรอ
ไปหว่านโกบมองเขาเจ้าเด้อ
เออนี่กองหิน
อืม
สามด้านมาอยู่กองหิน
สิเหลือใด
ฮะเบิ่งผลงานพี่น้อง
<laughs>
ผมที่ละ ที่เลยละตัวป่ามันลักออกแล้ววะเห็น ได้ปลารดครับพี่น้องนะ เฮ้ย
อืม
รถคือลาดเหรอเฮ้ยลาดเหรอมาสิซึ่งเป็นลายๆอยู่ มีท่านใหญ่โอ้ปลาลาดมีท่านใหญ่
ปลาหลาดอืม
ที่แรกนึกว่าปลารด
ปลาน้อย
ปลาลาดปลากระทิงแล้วครับ นี่ตัวนึงละได้พี่น้อง เออโอ้อันนั้นมันปัก กับปลาขาวน้อยตัวนึงปลาก้าตัวนึงครับ ฮะเก็บเล็กผสมน้อยฮะพอได้มกครับพี่น้อง
หมก อืมหมกใส่กันอ้อมป้อมโลด
มีได้ออกหาอยู่หากินหลายมื้อแล้วพี่น้อง <coughs> เย็บแก้วตอนนั้น เย็บแก้วแผลพึ่งไข่แน่ครับก็เลย พายายปางออกมาหาอยู่หากินกันน่าสนอ ลูกเคยลูกสาวก็ข้าเอ็ดงานอยู่ครับ
เก็บเอาเถอะ
พี่น้องเบิ่งแหน่หน่วยหอยไหม เย็บ
เอาเมื่อเถอะไปใส่อ่างนั่น
เราไปซื้ออ่างไว้ครับเนี่ย
อืมนั่นน่ะ
อ่างเลี้ยงอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เอาแต่หอยจูบเด้อเถอะ
ตอนนั้นเลี้ยงใหญ่หลายเติบเลยเด้บาดนี้มาพิษหัวอาหารครับ
อืมหน่อยหนึ่ง
ใส่หัวอันนี้มันเชอรี่ถึงเมื่อเด็ดครับเออเชอรี่ปล่อยสิ
บ่ อืม
ตรงนี้ ได้สามสี่หน่วย
โอ้สะอ่อนแท้จ้ะ กอกสองเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่น้อยกำลังสิไปละ พี่น้องก็กำลังมายกสะดุ้ง บรรยากาศเขียวชอุ่มมากเลย แม่ปางก็บ่เคยมาจักเที่ย บ่กล้ามาย้าน คันน้ำหลายหลายมาบ่ได้เดี๋ยวนี้น้ำบ่ทันได้มาอยู่พี่น้อง เออเป็นไดท่า
โอ้บาทนี้หมานเลยพี่น้อง
หึ
นั่น ได้ปลากระบอกตัวบักงาม
พี่เลย
นี่ดี พี่น้อง ได้หลายตัวอยู่เด้ปลาขาวน้อยแน่
เออแหน่ว่ามันสิพอหมกอยู่บ่เฒ่า
นัดนี่หมาน ฮะเก็บเล็กผสมน้อยไปนี่ละเอา
ฮะ
เอาก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่กูด่ะอู้
เอาเอา
ปลากระบอกปลาซอยครับแม่บักงามเลยเด้อ
เออ อวยหน้าอวยหลังอยู่นี่แหละแม่ปางก็ได้
มา แล้วมีพอได้อยู่ได้กินอยู่บ่
ปิ้นริ้วปิ้นแหล่อยู่
ยายปางเพิ่นลงไปน้ำมีได้เด้ครับพี่น้องมันอัน
ไปจั่งใดมันมื่นเนาะ
ฮะ มือล้มโอ้ละเนี่ยเด้ หมอนห้องกระดูกแล้วเพิ่มอีกเยอะนั่นนั่นนั่นโอ้โห
นั่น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 
เกือบมีได้กินพี่น้องเอ้ย แห้งมีได้ไก่น้ำนี่นี่เอาหมูขึ้นมาพี่เท่า
อืม เอาเอาเอา
นี่ตัวปลาครับ รถได้หรอรุดมือปึ๊ดโหลดอันนี้ปลาไปแล้วคือ
ปลาหยังคือเป็นแนวนี้เฒ่าปลาสร้อยบ่
คือตัวยาวๆเดี๋ยวปลาน้อยก่อน
อืม
ปลาพอดีมกเสร็จ อันนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่บ่
เอ้าบ่แม่นเราสิได้กินอยู่บ่เฒ่า นั่นน่ะ
โอ้ตัวโอนขนาดได้พี่น้อง
ปลานี่คืองามแท้ เป็นตามันเนาะ
คือปลาโนนจันน้อยมีแม่นเนาะอันนี้ปลาขับของ โคตรเนาะแกแหกัน
อืม เอามันไปปล่อยใส่น้ำ
ปล่อยไม่ได้มันตายเลย เอาไปมกเสียเดียวนี่แหละ
อืม
เออนี่มกแสบขนาดเด้อพี่น้องตัวน้อยๆนี่
ยำกรอบๆนั่นน่ะเอ
คนโอ้ได้อยู่ได้หลายตัวอยู่นี่
อได้หมกอยู่ดอกมื้อนี้ ไปบ้านแกคนใดบ่เฒ่า
เก็บเล็กผสมน้อย แม่นเห็นเลี้ยวไปมันบ้อนมับมับอยู่เลาะน้ำไหลทางนั้นมันก็น่าเอาไปลองเบิ่ง พัดวานมีตรงเป้าไปเลยแต่ยังไข่อยู่ยังถืออยู่
ได้หลายตัวอยู่ตัวนี้
นี่ครับมีแต่ตัวงามๆอยู่เด้
ได้หมกหนึ่งอยู่ตัวนี้
โอ้คุยลามก็ได้เด้พี่น้องคนนะโอ้หลายตัวอยู่นี่เนาะ
นั่นน่ะ
มีหลายตัวอยู่ครับ
เขาจะฟาก
มีได้ออกหาอยู่หากินลายมือล่ะครับเพราะมัน เหยียบเกลียวแต่เมื่อนั้นล่ะมีท่านกล้าลงน้ำเมื่อนี้เออเบิ่งแท้ก็
มื้อนี้สิบ่อยากใส่เบ็ดซะบ่
ห่วยขั้นได้เหยื่อลูกกบเอามาเฮือนี่เด้อ
ไปซื้อลูกกบเนาะ อืม
ไปซื้อเบ็ดดีแท้
อากาศดีแล้วพี่น้อง
ซื้อตามลำพะยังเจ้าว่าคัก
บ่แล้วแต่ว่างสองสามมื้อมันร้อน ไปหยังก็บ่ได้ จนว่าสิเป็นวินเป็นเวียนเนาะ
เนี่ยโอ้ หัดเครื่องหัดกลาง หอม
เอ้ยพุ่นน่ะ พ่อน้อยกำลังไปล่ะพุ่น ไปไกลพุ่นน่ะเลาะน้ำโตนจวกจวกอยู่พุ่น แม่ปางไปบ่ได้ย้านล้มอื้อจวบ หานบ่เฒ่าเออเออ ฮะ ป่านนี้ก็หมานบ่
ปลาตะเพียนครับพี่น้องรอบนี้
อืม
โอ้ตัวงามอยู่ดิ
เสียดายเด้เนาะลงไปนำบ่ได้โอ้
ปลาได้ยังงามกว่าดอก
อ๋อๆอย่าฟ้าวเด้อเฒ่าเอ้ย
แม่นปลาตะเพียนอยู่เด้เนาะพี่น้อง
มีแต่ว่าได้ได้เด้อ อืม
<laughs> รถปรุงลงน้ำนั่นแล้วได้บ่
กิ้งก็ลงก็ลง <laughs> เออ
คุณนะพี่น้องปลาไหม
คือ คือคุณยายอั่น
โอ้เราไปว่านอยู่ไกลๆพุ่นละ ยายปางเราไปนำไม่ได้ครับพี่น้องเอาซ้ำทายทำเพื่อเบิ่งได้นี่แหละครับ
มันสิล่มบ่แม่นหยังดอก
ลมมาเนี่ยได้เนาะ คือตัวเดียวนี่บ่นี่นะเห็นติ๊กๆดักๆอยู่ได้แล้วตอนนี้
นั่นเด้ นั่นเด้หลายโตอยู่เด้อเฒ่า
ตัวน้อยนึงเดี๋ยวกันเด้อ
พอหมกแล้วเราสองบาทก็ได้
ไอ้ ยังมีท่านนี้พอ ว่ามันมีปากกานำอยู่ด้วยตัวนี้ โอ้รุ่นนี้รุ่นหลอดตาได้ครับ
อืม ปลาน้ำยังมันแซ่บเด้อ
วันนี้จะบาทสองบาทนี่ละพี่น้องแล้วเนาะเมื่อละพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ หาพอได้อยู่ได้กินครับ ถือหลายก็เอาหลายคือเดียวหรอวะ
อืม
ปลา
ปากกาพอ
โตพอมกแล้วละ
พอดีหมกกัน
มันเถอะเด้มกปากกา หมดแล้วครับพี่น้องไปสามสี่โตนะ เดี๋ยวอีกคนเด้อ
มาละพ่อใหญ่น้อย เที่ยวยางอยู่นี่ละ
โอ้รอบนี้ก็หมานนี่ได้พี่น้อง
อืม
บาทนี้ก็ได้
เออ
โอ้ปลามันแล่นขึ้นมองอันล้องหินนั้นอู้ยว่ะ
เอาสิเฮ็ดจั่งใดเอา
เห็นหอดหลังมันมีได้ปัญญาเอาแล้วครับพี่น้องมันเป็น
อืม
ก้อนหินลำเลียงอยู่แบบนี้แหละ
จับเอาบ่ได้บ่เฒ่า
โอ้ยันมีคืออยู่เดี๋ยวกระย่างไปเบิ่งอยู่แล้ว ได้ปรากฏครับรอบนี้
นั่น
เปลือหมดแดงทั้งหมดเปลือโอ้มีแม่นเนาะ
หมดไปไว้
แดงอยู่หาแดงแบบมีกัด
โอ้โอ้โอ้อืม
โอ้หนังโอ้เสียงดินพี่น้องฟังเอา เสียงดินดึง
ได้แล้วพี่น้องหั่นน่ะ บ่หอยปอ <coughs> บ่ปลาป้อมก็มี
<laughs> เอาหอยไปปล่อยน้ำครับ
นี่ปาง
นี่มันปรากฏนั่น
อยู่แต่หม้องเก่าอยู่นี่แหละ ย่างบ่ได้ไปบ่ได้ล้มทวนลงนี่ล่ะโอ้ย
งามงามเลยพี่น้อง สิเลยละปลาว่ามันมีปลากานำอยู่เด้ ปลากาปลาขาวเนี่ยโอ้เลื่อนเซียนไหมเนี่ย ยานบาดมือ
พานหำบ่ว่าหั้น
เออผ่านหำเพิ่น
เพิ่นมาหยัง
มาหาซ้อมแม่โตประมาณนี้แหละ คุยเดียวจากน้ำไหลแน่หรอได้ยินแน่มีได้ยินแน่เพิ่นยืนคุยน้ำอยู่ถึงราวสะพาน ก็เลยบอกว่าแม่นึงมันบินผ่านขึ้นไปนี่เด้อสันเนาะโอ้ย ของเท่าโหลเราอายุกอไผ่หันเรา <laughs> ไหวมีได้แล้วสันเพิ่นได้เจ้าของแล้ว
อือ
นานี้เพิ่นก็หาซ้อมต่อซ้อมเพิ่นเลยไป ปลาขับของพี่น้องมาสิเลอปลากาอุปี้เห็นตาหางขาดลาดสองตัวตัวนี้ไหม
อืม
โอ้จบเจอยุสันนัดนี้ ถือว่าหมันอยู่พี่น้อง มันถ้าได้ขับปลาลำพะยัง มันหอมแซ่บ
ตัวน้อยน้อยก็เป็นตาเป็นไข่ดีแท้
นี่ครับ กับมีแน่แล้วปลาเทาน้อย
อืม
เบิ่งแล้วมัน ลักษณะคือปลา
มันปลาแล้ง
ปลาเทาน้อยนะนี่
อือ สั่นปึบๆอยู่เด้เนาะ
เดี๋ยวเอามาหอยออกก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่
เอาอีกจักบาทบ่เฒ่าเรา
เออแล้วว่านี่จากบาทแล้วโกบที่หินนี่บ่นี่คือคือนี่
เนาะ อืมเอา เอาอีกจักบาทแล้วก็เมือเรา
กองหินอยู่มองนี่แหละ
เอ้า หว่านพ่อใหญ่น้อย
อืม
อืม
เข้าเป้าหมายพอดีเลยกองหินอยู่นี่
<chuckles>
โอ้โคตรล็อกโคบเลย
หือ
ว่านโคบหินอยู่นี่มีได้จักโตครับพี่น้อง เลยกลายไปว่านมุมนั้นที่รอบ มุมส้นทางเตอน่ะ มุมส้นทางเตอน่ะ มันเท่าตายคิดว่ากุ้งครับพี่น้องอีเล็กๆอยู่
เป็นตาเสียดาย
เอาพี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> ไหววะ
<clears throat> เอ้าเหลียวเห็นแต่หัวแต่โบกมัน
ที่แรกเห็นอันนี้เขียวมากเพิ่นมาดีเจอปัด
มันไปคาอิหยังน้อนี่เนาะ
คือกุ้งตัวนี่สนอก กูด่าพี่น้อง
มันเฒ่าบ่เฒ่า
เป็นแต่ตัวใหญ่มันมาเท่าตายบ่สนอก
โอ้ เสียดายเดะ
ที่ละ
งามต่างงาม
เบิ่งโบกโตมันเลยโอ้เสียดายเลย
<chuckles>
เท่าตายคิดว่าเนาะ
สิเป็นเอียง เอ้า
พี่น้อง <laughs> กุ้งแม่น้ำยังคุณนะโอ้โห ไม่ธรรมดา
<chuckles>
หัว โตเป็นๆแล้วยังมีมาถือสนะเอาปลาก่อนได้บัดนี้ได้อยู่สองตัว สองถึงสามเนี่ยประมาณนี้แหละโอ้สองสามตัวอยู่
นั่นเด้ ได้อยู่เด้ หั้นเด้
อ่ะเราพอได้กินอยู่แล้วมาพี่น้อง
อืม
ฟังเสียงดินคือเป็นแต่ได้พอมกละสามสี่ตัวนี้ นี่เป็นปลาหน้าบานเด้อครับพี่น้องตัวงาม
ได้หลายโต ปลาเขียดเพิ่น
ตัวนี้ก่อน เฮ้เอาเพื่อพี่น้องเบิ่งกันนะบัดนี้ละเฮาบานละ ล้าง กุ้งกระตือกุ้งเน่าพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
โอ้ ไว้นี่ละไว้ให้พี่น้องเบิ่ง กุ้งเข้าตายกุ้งลำพะยัง
พี่น้องเบิ่งแต่โบมันก็เอาแล้วเนาะ <chuckles>
นี่เด้ผลงานได้ก็ได้ครับพี่น้องนะ แล้วพอได้มกกี่ดอกปลากดปลา
อ๋อ
ลาดปลา
ปลาป่องก็มี
ซอยปลากระบอกครับผู้ไทยพุ่นว่าปลาคุยล่ามแน่ปลาขาวน้อยหลายๆอย่างอยู่ครับปลากาก็ได้
อืม เอา เอา
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยกับ แม่ปางครับอ้อมมาว่านแหครับผมสองตายายมาหาอยู่หากินแต่เช้ามัน ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
จับกล้องเถอะจับกล้องเถอะ
โอ้
สวัสดีพี่น้องดู ขอบคุณพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง